นะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูดวงกับผมส่วนตัวนะครับ ยี่สิบห้า นาที สี่คำถาม ถามได้ทุกคำถามที่อยากจะรู้นะครับ คำถามยอดฮิตก็คือจะรวยเมื่อไหร่ ทำอะไรแล้วรวย อยู่ที่ไหนแล้วรวย หรือว่าจะมีคู่แท้ไหม หน้าตาอย่างไร เจอกันที่ไหน อายุเท่าไหร่ เขาชื่ออะไรเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าทำอะไรแล้วรวย เราจะได้มุ่งไปตรงนั้น แต่ผมมีเงื่อนไขเดียวนะครับ คนที่จะดูกับผมต้องไม่กู้ ไม่ยืม ไม่ขอ ไม่ลำบากใจนะครับ ต้องพร้อมที่จะดูดวง แล้วก็ผมไม่อยากให้ใครลำบากเรื่องการเงิน แล้วก็มาดูดวงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดูเป็นอาชีพนะครับ ผมดูเฉพาะคนที่มีบุญสัมพันธ์กัน อาชีพหลักของผมนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมอาชีพหลักคือให้เงินทำงาน คือผมให้เงินทำงานโดยวิธีการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ทุกครั้งที่ผมนำเงินสดไทยไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศ แล้วผมไปแลกกลับ เป็นเงินไทยอีกครั้งหนึ่ง ผมได้เงินทั้งไปทั้งกลับ คือกำไรทั้งไปทั้งกลับ วันที่ผมแลก ถ้าผมแลกถูกวัน ถูกวิธีแบบเคล็ดลับของผม คนอื่นอาจจะแลกได้ หนึ่งหมื่น เหรียญ ในจำนวนเงินเท่ากัน แต่ผมได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ ผมได้กำไรตั้งแต่ตอนแรก ก็คือจำนวนเงินสกุลเงินต่างประเทศได้เพิ่มแล้ว แล้วผมก็แลกกลับ ซึ่งคนที่เขาแลกโดยใช้เงินเท่ากับผม เช่น สมมุติเขาใช้เงิน สองแสน บาทเท่ากับ หนึ่งหมื่น เหรียญ แต่ผมใช้เงิน สองแสน บาทได้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ ฉะนั้นในช่วงที่ผมแลกครั้งแรกผมได้กำไรมา หนึ่งพัน เหรียญ โดยใช้เงิน สองแสน บาท แต่ถ้าคนไม่รู้แล้วก็เคล็ดลับตัวนี้ เขาก็ไปแลกตามที่ผมสอนก็คือกำไร สามสิบ สตางค์ แต่ผมทำกำไรมากกว่านั้นก็คือตั้งแต่ขาไป ตั้งแต่ขาไปแลกเงินสกุลเงินต่างประเทศ ได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ จากเงิน สองแสน เท่ากัน คนหนึ่งไม่รู้วิชาผม ก็แลกได้ หนึ่งหมื่น เหรียญ วันที่ผมไปแลกคืน ผมก็เอาเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญเนี่ยไปแลก เขาก็ได้เงินมา สมมุติเขาได้มา เขาใช้เงิน สองแสน เขาได้เงินกลับคืนมา สองแสนสองหมื่น สองแสนสองพัน พูดผิดครับ สองแสนสองพัน บาท แต่วันที่ผมไปแลกคืน ผมใช้เงินจำนวนมากกว่าก็คือ ต้นทุนเท่ากัน หนึ่ง สองแสนบาทเท่ากัน แต่ผมได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ เขาได้ หนึ่งหมื่น เหรียญ แต่วันที่ผมไปแลกกลับ เขาได้กำไรมา สองแสนสองพัน บาท